แหวนประจำตระกูล ของตระกูลสุริยฉัตร
คุณย่ารู้ด้วยเหรอคะ งั้น คุณย่าก็ต้องรู้จักแสงสูรย์นะสิคะ
ไม่เพียงแต่รู้จัก แต่ย่ายังเคยได้รักกับคนที่นั่นด้วย
แม่โชติช่วง แม่โชติช่วง แม่โชติช่วง
เสด็จเพคะ
แม่โชติช่วงของฉัน เธอคือผู้ที่เหมาะสมกับตำแหน่งคุณผู้หญิงแห่งแสงสูรย์ ในงานคืนนี้เนี่ย เธอต้องสวมหน้ากากอันนี้ไว้ เพราะคนที่ฉันจะเลือกก็คือเธอ
เสด็จ
ชอดช่วง สุพาง
ฉันต่างหากที่จะได้เป็นคุณผู้หญิงแห่งวังแสงสูรย์ สุภางไม่ใช่แก
และผู้หญิงที่เราเลือกให้ไปเป็นคุณผู้หญิงแห่งแสงสูรย์ นั่นก็คือ
เสด็จ
คุณผู้หญิงขอรับ คุณผู้หญิงขอรับ
ปู่ของเจ้า เป็นคนพาย่าไปรักษาจนหาย เขาดูแลย่าเป็นอย่างดี จนในที่สุด ย่าก็ตัดสินใจแต่งงานกับปู่ของเจ้า หลังจากที่เสด็จในกรม เสกสมรสกับแม่สุภางแล้ว ท่านก็เคยแอบมาหาย่าครั้งหนึ่ง
ถึงแม้ว่าความรักของเราสองคนจะแคล้วคลาดจากกัน แต่ขอให้ฉันได้นำกุหลาบนี้กลับไปปลูก เพื่อเป็นตัวแทนความรักของเราสองคนเถอะนะแม่โชติช่วง
โชติช่วง
คุณย่า นี่ก็หมายความว่า คนที่ควรจะได้เป็นคุณผู้หญิงแสงสูรย์ตัวจริงในตอนนั้นน่ะ ก็คือคุณย่าใช่ไหมคะ รถไม่คิดเลยนะคะ ว่าหม่อมสุพางจะร้ายกาจได้ถึงขนาดนี้อ่ะ
ช่างเถอะ ว่าแต่ตอนเนี้ย เจ้าอยากจะกลับไปอยู่แสงสูรย์ เหมือนอย่างที่คนก็อยากให้เจ้ากลับหรือเปล่า
เพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิตจิตใจจะเสียอะไรก็ยอมได้ทุกอย่างแม้รักคือไฟ ร้อนแรงเท่าไรก็ตามจะฝ่าจะฟันไปให้จนสุดทางแม้จะต้องทนทุกข์ทรมานเพราะไฟแห่งรักพลานใจเท่าไรก็ยอม